บิลเงินสดตรงนี้นะคะ จะชอบเขียนว่าสด
ตรงนี้เลยใช่ไหมชอบชอบเขียนสดตรงนี้จะเจ๊เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่ามันจะได้ดูของจริงหน่อยสดจะได้ดูดูน่ากลัวน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าสด
สด นะคะ กรณีเขียนว่าสดแบบนี้นะคะ แล้วก็สมมุตินะคะ อย่างเช่นรับเหมาก่อสร้างหรืออาหารละกันเนาะ ร้านอาหารชอบเขียนนะคะ ก็จะมาเขียนรายการตรงนี้ค่ะว่าค่าวัสดุหรือเหล็กหรืออาหารหรือใดๆก็แล้วแต่บอก หนึ่งหมื่น บาท ลักษณะนี้นะคะ บิลเงินสดที่เขียนแบบนี้สรรพากรบอกว่าใช้ไม่ได้ เอามาเป็นค่าใช้จ่ายที่จะหักออกจากกำไรที่จะเสียภาษีน่ะไม่ได้นะ ห้ามหักนะคะ เลยเรียกว่าค่าใช้จ่ายต้องห้าม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอยากจะทำให้เป็นค่าใช้จ่ายได้ เราจะต้องทำยังไงนะคะ เราเนี่ยจะต้องมีการเขียนนะคะ เปลี่ยนจากคำว่าสดนะคะ โดยการวางระบบบัญชีภายในของเรานะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นชื่อร้านค้าเนี่ยต้องมีชื่อค่ะ ชื่อแล้วก็ที่อยู่ร้านค้า
ของผู้ขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของคนขายที่ตรงเนี้ยจะต้องมาโชว์ที่ถูกต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนร้านค้าเลย ไม่ต้องไม่ต้องแนบบัตรนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ค่ะที่เป็นของเราตรงนี้นะ ก็ต้องมีชื่อ ที่อยู่ ของเราเอง ของเราบริษัทเราให้ครบชื่อที่อยู่ เขียนให้ครบสองจุด นะคะ จึงจะสามารถเอา หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ถึงจะประหยัดภาษี